สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งบ้านทุกท่านนะครับแฟนๆถามมาไม่ทราบว่าท่านจันจะเปิดเผยได้ไหมแฟนๆถามว่าท่านจันกลับไปยังจังหวัดอ่างทองบ้านเกิดไปพบกับผู้ว่าปูเขารุ่นเดียวกับหมอเจี๊ยบนะครับพลอากาศโทนายแพทย์ธราธรรัตนเนนวปอรุ่นเดียวกันผมไปก็เจอเขาบ่อยๆเนี่ย ท่านไปแนะนำผู้ว่าให้ทำอะไรให้กับจังหวัดอ่างทองที่เป็นบ้านเกิดของท่านและบ้านเกิดของผู้ว่าปูด้วย นมัสการครับ
เจริญธรรม คือผู้ว่าปู วีรศักดิ์วิจิตรแสงสี อดีตผู้ว่าสมุทรสาครที่เป็นโควิด และก็อยู่ ICU ไม่ต่ำกว่า 40 วัน
ปอดหายไปข้าง
อาตมา ใช่ สภาพร่างกายของท่านเนี่ย กึ่งทุพพลภาพ
ตอนนี้เหรอฮะ
ใช่
อ๋อยังกึ่งเลยเหรอฮะ
กึ่งเลยละ
อ๋อ
เวลาเดินเนี่ยต้องมีคนคอยจับมือประคับประคอง
อ๋อเหรอครับ
ไม่สะดวกนัก การขยับเคลื่อนกายย้ายจุดเนี่ยต้อง ใช้ความพยายามถือว่าท่านเก่งมากนะ
ครับ
เป็นโควิดมากกว่า40 กว่าวันอยู่ใน ICU
ปอดไม่เหลือ
ฟื้นออกมาเนี่ย
โอ้โห
ยังพอมีสภาพ ร่างกายพูดก็พูดเถอะยังทำงานทำการได้
ศิริราชเก่งต้องยอมรับศิริราชเก่ง
ใช่ อาตมาได้ พูดคุยโอภาปราศัยกับท่าน โดยที่ท่านเดินทางมา ด้วยรถยนต์ประจำตำแหน่งกข
ครับ
1111 ก็เรียกว่า มาที่ ป่าบ้านเกิดอาตมานะ
ครับ
แล้วก็มาปลูกป่าต้นโพประมาณสัก3
ครับ
ต้น
ครับ
ท่านก็คอยจับต้นโพที่เขาลงไว้ดีแล้วก็มีคนพุ้ยดิน ใส่หลุมต้นโพ อาตมาก็ ร่วมยืนจับต้นโพคู่กับท่านผู้ว่าปูวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี
ครับ
จริงๆตอนแรกอาตมาคิดว่าท่านไม่น่าจะรอดเพราะว่าฟัง
ทุกคนคิดอย่างนั้น
นั่นแหละฟังจากข่าวเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดโดยเฉพาะฟังคำแถลงของลูกสาว
ครับ
ผู้ว่าปู
มีลูกสาวคนเดียวอ่ะ
ใช่
ครับ
ก็ไม่ดูแล้วไม่น่าจะรอดแต่ท่านก็รอด
ครับ
ตอนแรก คิดว่าท่านจะลาออกจากราชการแต่
ครับ
ก็ปรากฏว่าถูกยับยั้งจากผู้บังคับบัญชา
ครับ
แล้วก็ไปที่จังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นจังหวัดเล็กกว่า
บ้านเกิด เล็กกว่าแต่เป็นบ้านเกิด
เป็นบ้านเกิดด้วย
ตอนแรกโดนไปจังหวัดไหนไม่รู้โกรธใหญ่
ใช่ สรุปก็คือว่าที่สุดเนี่ยท่านก็ จะไปเกษียณที่นั่นอาตมาเห็นว่า ท่านรอดตายเนี่ยนะ น่าจะเป็นพลังชีวิต ให้กับเราและคนอื่นๆว่า ขนาดนี้ยังรอดตายได้เพราะนั้นถ้าเราช่วย support ผู้ว่าให้มีป่าสักป่าหนึ่ง
ครับ
อาตมาก็เลยไปหาที่ดิน
ครับ
ต่อจากป่าเดิมที่ปลูกไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
เป็นป่าสาละริมบึงอ่ะ ปรากฏว่าก็ไปปลูกในพื้นที่ดังกล่าว พอปลูกในพื้นที่ดังกล่าวชวนผู้ว่าไปอาตมาเองเนี่ย เวลาทำอะไรก็จะไม่ทิ้งคนเก่าๆเดิมๆต้นไม้เดิมเนี่ยโดยผู้ว่าวิศวะสศิสมิทเมื่อ10
ครับ
ปีที่แล้วท่านมาปลูกไว้เป็นผู้นำ บัดนี้งอกงามใหญ่โตดีมาก
อุ้ย 10 ปีใหญ่แล้วครับ
ใช่ อาตมาก็เลยเชิญท่านผู้ว่าวิศวะสศิสมิทไปด้วย
ครับ
เป็นอดีตผู้ว่าอ่างทอง แล้วก็เชิญผู้ว่าปูเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ว่าปัจจุบันไปด้วย ก็ปรากฏว่าผู้ว่าปูนั่งอยู่ข้างหน้าขวามืออาตมาผู้ว่าวิศวะนั่งอยู่ข้างหน้าซ้ายมืออาตมา
อืม
อาตมาก็พูดให้คนทั้งหลายฟังว่า นี่คืออดีตนะชี้ไปที่ผู้ว่าวิศวะ
ครับ
แล้วก็นี่คือปัจจุบัน ชี้ไปที่ผู้ว่าปู
ผู้ว่าปูครับ
แล้วก็บอกว่าเรากำลังนำอดีตและปัจจุบันเนี่ย มาสร้างอนาคตนั่นใช่ไหม
โอ้โหคมมาก
นั่นแหละ <laughs> ก็เรียกว่าพูดต่อหน้า ทั้งอดีตผู้ว่าและผู้ว่าปัจจุบันนะ แล้วก็มาสร้างอนาคต แล้วก็มีข้าราชการใส่ชุดสีกากีแล้วก็ชุดอื่นๆเนี่ย มาร่วมกันอย่างคับคั่งบรรดาอสม.
ครับ
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ครับ
ก็มาร่วมกันอย่างคับคั่งพอดีพี่สาวอาตมาเป็นคน ทำผัดไทย
อ๋อ
แจก
อ๋อ
โอ้แล้วก็นำผักฟักแฟงมาแจก
อ๋อ
แล้วก็นำอะไรต่อมีอะไรมาแจกอาตมาเองก็เหมาผัก ไร้สารพิษบริเวณใกล้ๆเนี่ยมาแจกอยู่พอสมควร ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย อาตมาก็บอกกับผู้ว่าปูวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีว่า เนื่องจากท่านเป็นคนอ่างทองบ้านเกิด อาตมาเองก็เป็นคนอ่างทองบ้านเกิด
ครับ
แน่นอนอาตมาไม่ได้อยู่อ่างทองนะอาตมาอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
ท่านก็ไปในที่ต่างๆมากมายจนกระทั่งในที่สุดท่านก็กลับอ่างทองบ้านเกิดของท่าน
ครับ
บัดนี้อาตมาเห็นว่าท่านเนี่ยมีพลังชีวิตประคับประคองจนรอดตายมาได้เนี่ย อาตมาเชื่อว่าถ้าใครก็ตามได้สัมผัสป่าที่ท่านปลูกเนี่ย
ครับ
ก็จะได้ชื่อว่าป่ารอดตาย
เอ๊ะชื่อดีนะ
ใช่ ป่ารอดตาย
ใคร ใครไปก็เป็นมงคลนาม
ใช่
รอดตาย
คือถ้าใครได้มีโอกาสสัมผัสป่านี้เนี่ย ที่สุดแล้วก็คือจะรอดตาย
โอ้โหอันนี้ป่วยเปื่อยไปเลยรอดตาย
ใช่จะรอดตายอาตมาเคยใช้คำนี้กับร้านอาหารเจที่หลังตึกศาลาว่าการกทมเนี่ย
ครับ
แม่ ลูกสาวลูกชาย แล้วก็มีลูกสะใภ้ด้วยนั่งรถ ลงจากดอยอินทนนท์แล้วรถชนต้นไม้เปรี้ยง
อุ้ย
ปรากฏว่า รักษาตัวอยู่นานแต่ทั้งหมดรอดตาย
อ๋อ
อาตมาก็เลยพาคนไปรับประทานอาหารที่ร้านนี้
อืมชื่อดี
อาตมาเรียกว่าร้านอาหารเจรอดตาย
โอ้โห
คือใครที่รอดตายมาได้เนี่ยอาตมาก็จะทึ่งแล้วก็จะขอเอี่ยวบุญด้วยพูดก็พูดเถอะ
อืมอืม
เพื่อว่าเราเองเนี่ยก็จะได้รอดตาย อย่างผู้ว่าปูเนี่ยก็เป็นผู้ว่ารอดตายซึ่งจริงๆไม่น่าจะรอดตาย
อ่า ไอ้นี่รอดตายแล้วเดนตายด้วย
ใช่
เหลือเดนจากที่ตายแล้วเลยไม่ตาย
ใช่ นะแล้วก็มาเป็นผู้ว่าคนปัจจุบัน
แล้วก็อยู่บ้านเกิดด้วยคลาสสิกแค่ไหน
อยู่บ้านเกิดด้วย อาตมาก็เลยปลูกป่าให้หนึ่งแปลง
ครับ
ปัจจุบันนี้ป่ากำลังจะปลูกเพิ่มโดยท่านผู้ว่า มาปลูกนำร่อง
ครับ
โดยต้นที่ท่านปลูกเนี่ยกลับกลายเป็นต้นโพนะ
ครับ
1 2 3ต้น
ครับ
อาตมาเชื่อว่าป่ารอดตายเนี่ยต้นไม้รอดตายเนี่ย จะเป็นพลังชีวิตให้กับผู้ว่าปูวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี
ครับ
แล้วก็ที่นำเสนอเรื่องนี้เนี่ย คือต้องการจะบอกว่าอ่างทองมิใช่เป็นเพียงแค่บ้านเกิดของท่านจันทร์นะ
ครับ
ปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าอ่างทองเนี่ย เป็นพื้นที่ที่อาตมาปลูกป่าหลายแห่งมากที่สุด
ครับ
กว่าทุกจังหวัด
ครับ
เพราะนั้นการที่อาตมากลับอ่างทองเนี่ยไม่ใช่อาตมากลับบ้านเกิดอีกต่อไปแล้ว
ครับ
อาตมากลับป่าที่อาตมาปลูกมากที่สุด
ครับ
กว่าทุกจังหวัดในประเทศไทย
ครับ
เพราะนั้นท่านผู้ว่าวิศวะสศิสมิตรอดีต ปัจจุบันผู้ว่าปูวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี จึงเป็นผู้ว่าทั้งในอดีตและปัจจุบัน
ครับ
ที่กำลังมาสร้างอนาคตแบบเดียวกับอาตมา
โอ้นี่คลาสสิกอดีตปัจจุบันมาสร้างอนาคต
ใช่
โอ้โหสุดยอด
ท่านบรรณวิทย์กรุณาพูดต่อยาวๆสิเชิญ
สุดยอดเพราะว่า อดีต ผู้ว่า รวมกับปัจจุบันผู้ว่ามารวมกันเพื่อสร้างอนาคตผู้ว่าเพราะฉะนั้นคนมาต่อไปต้องสานให้ดี
สารดีๆใช่
นะ
แล้วอาตมาก็ตั้งใจจะทำพื้นที่บริเวณใกล้เคียงเนี่ย ให้เป็นป่า แน่นอน อาตมาจะไปหาเงินมาซื้อที่ดินปลูกป่าให้เยอะๆเนี่ยอาตมาก็มีข้อจำกัด แต่การที่อาตมา connection กับหน่วยราชการนะ
ครับ
และอาตมาใช้พื้นที่สาธารณะ
อืม
ปลูกป่าเนี่ย
ครับ
ท่านบรรณวิทย์คิดว่าอนาคตจะรุ่งเรืองก้าวไกลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง
อาจจะรุ่งเรืองครับถ้าท่านปลูกต้นโพต้นไทรต้นไม้ในพระพุทธศาสนาไม่มีใครกล้าไปตัดหรอกครับเพราะกลัว จะอยู่ถาวรอยู่ยั้งยืนยงเลย
ใช่ อยู่ยั้งยืนยง
ไปซื้อที่มีต้นโพนะครับเขาไม่ซื้อแล้ว
ใช่
โอ้ยใครจะกล้าตัดต้นโพวะ
ใช่
ท่านคิดถูก
เพราะฉะนั้นอาตมาจึงเนี่ยตอนนี้มีคุณป้าท่านเพาะต้นตะเคียนถวายอาตมา200ต้น
โอ้โหจะเอาไปขูดหวยเหรอครับ
ใช่ ต้นตะเคียนในเวลาปลูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไม่กล้าเล่นงานนะเพราะเขากลัวผี
กลัวผีนางตะเคียนไอเวร
พูดก็พูดเถอะต้นโพก็ตามต้นไทรก็ตามต้นตะเคียนก็ตามเนี่ยอาตมาพยายามปลูกเพื่อไม่ให้คนตัดพูดก็พูดอะ
ท่านปลูกต้นตะเคียนไม่ใช่คนไม่ตัดมันกลางคืนมันไม่กล้าเดินใกล้เลยเพราะเขาบอกกลางคืนนางตะเคียนออกมา นุ่งโจงกระเบน
คนภาคกลางเขาจะกลัวต้นตะเคียน
ใช่
เพราะฉะนั้นอาตมาก็พูดตามความจริงอาตมาอาศัยความกลัวเนี่ย
ถูกต้อง
มาช่วยรักษาป่า
ครับ
เพราะฉะนั้นคำถามของท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนเนี่ยจึงเป็นคำตอบ ที่อาตมาอยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่า คนที่ปลูกต้นตะเคียนเนี่ยนะให้กับอาตมาเนี่ยบัดนี้ อาตมาพร้อมแล้วที่จะขยับ ขยื่นนำต้นตะเคียนของท่านเนี่ยไปปลูกเป็นป่า ตั้งใจว่าบริเวณโดยรอบที่หน้า บ้านเกิดอาตมาเนี่ยอาตมาจะมีป่าตะเคียน
ครับ
เจริญธรรม
เอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับท่านอาจารย์กับผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ